สวัสดีค่ะเด็กๆ แบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่ 13 หน่วยบ้านเธอบ้านฉันเหมือนกันไหม ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะมีแบบฝึกทั้งหมด 2 เล่มค่ะ เล่มแรกก็คือพัฒนาอัจฉริยะค่ะ อีกเล่มก็คือทักษะการคิดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ เล่มแรกค่ะ ทักษะการคิด เดี๋ยวเรามาดูหน้าแรกเลยนะคะ ส่วนประกอบของบ้านให้เด็กๆระบายสีให้ตรงกับภาพที่กำหนดค่ะ มาดูภาพแรกค่ะ ก็คือภาพดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เราต้องระบายสีอะไรคะ สีแดงค่ะ เด็กๆก็ระบายดวงอาทิตย์สีแดงเลยให้เหมือนในตัวอย่างเลยนะคะ ส่วนที่2ของบ้าน คือส่วนนี้เรียกว่า หลังคา หลังคาสีอะไรคะ หลังคาสีเหลืองเด็กๆก็ระบายสีเหลืองเลยค่ะ ต่อไปส่วนนี้เรียกว่าประตู ประตูมีสีอะไรคะ สีม่วงเด็กๆก็ระบายสีม่วงที่ประตูเลยค่ะ ต่อมาค่ะส่วนนี้ชื่อว่าหน้าต่างค่ะ หน้าต่างระบายสีฟ้าค่ะ และสุดท้ายเด็กๆอย่าลืมระบายสีต้นไม้ด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มาดูหน้าถัดไปค่ะ เพาะปลูกต้นไม้ ให้เด็กๆลองคิดดูสิคะ ว่าต้นไม้เจริญเติบโตได้อย่างไร ระบายสีภาพที่เป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของต้นไม้ ต้นไม้มีหลากหลายชนิด เราจะดูแลรักษาอย่างไรให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ ภาพข้างล่างนะคะ ภาพแรกเป็นการพรวนดิน เมื่อเราพรวนดินจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ไหมคะ ถูกแล้วค่ะ ส่งผลต่อการเจริญเติบโต เราพรวนดินแล้วเราก็ใส่ปุ๋ย เด็กๆก็ระบายสีตรงช่องข้อพรวนดินเลยค่ะ ต่อมารดน้ำ ใช้บัวรดน้ำกำลังรดน้ำแบบนี้ ถ้าเรารดน้ำบ่อยๆ ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตดีไหมคะ ค่ะ ใช่แล้ว เจริญเติบโตดี เด็กๆก็ระบายสีภาพรดน้ำต้นไม้เลย ต่อไปภาพดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์ให้แสงแดด แสงแดดช่วยในการสังเคราะห์แสงนะคะ เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นค่ะ เด็กๆก็ระบายสีดวงอาทิตย์เลย ข้อสุดท้ายลมค่ะ ลมเป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของต้นไม้ไหมคะ คุณครูคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องระบายสีก้อนเมฆค่ะ ไปดูหน้าถัดไปกันค่ะ บ้านของสัตว์ ให้เด็กๆระบายสีภาพสัตว์ แล้วขีดถูกทับภาพที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ มาดูภาพแรกค่ะ สุนัข มีภาพให้เลือกเป็นบ้านหลังเล็กๆ กับภาพพื้นทรายที่มีสาหร่ายอยู่ด้วย น่าจะเป็นใต้ท้องทะเลนะคะ สุนัขอาศัยอยู่ที่ไหนคะ ถูกแล้วค่ะ สุนัขอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ขีดถูกในช่องนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะนกอาศัยอยู่ที่ไหน มีตัวเลือกให้2ตัวเลือกเหมือนเดิม ก็คือท้องฟ้าแล้วก็ทะเลค่ะ แต่นกไม่ได้อาศัยอยู่ในท้องฟ้า นกบินอยู่ในท้องฟ้า แต่นกก็อาศัยอยู่ในรังนะคะ คุณครูเติมรังไปให้นิดนึง เด็กๆขีดถูกตรงช่องนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายคือเสือ เสืออาศัยอยู่ที่ใด อาศัยอยู่ในท้องทะเลใต้ท้องทะเล หรือว่าอาศัยอยู่ในป่าคะ ค่ะ อาศัยอยู่ในป่าเด็กๆก็ขีดถูกตรงป่านี้นะคะ มาดูหน้าถัดไปค่ะ สังเกตอวัยวะของสัตว์ ให้เด็กๆดูรูปภาพตัวอย่างนะคะ แล้ววาดต่อเติมภาพให้สมบูรณ์ และระบายสีให้สวยงามค่ะ มาดูแมวตัวใหญ่นี้ค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างหายไป สิ่งแรกก็คือ ส่วนนี้ค่ะ ก็คือหูแมวนั่นเอง ตาแมวแล้วก็หนวดแมวกี่เส้นคะ 2เส้นนะคะ เด็กๆขีดเติมไปเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ หางแมวนั่นเองค่ะ มาลองเขียนดูนะคะ หางแมวมีลักษณะแบบนี้ เด็กๆคนเก่งเติมได้อยู่แล้วค่ะ ไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ เล่มที่2นะคะ พัฒนาอัจฉริยะ มาดูหน้านี้ค่ะ บ้านแสนสุข ให้เด็กๆสังเกตภาพทางด้านซ้าย และเขียนวงกลมล้อมรอบภาพด้านขวาที่เป็นภาพเดียวกันค่ะ ภาพด้านบนมีโต๊ะอาหารสีเหลืองๆอยู่2โต๊ะ เราจะรู้อย่างไรว่าโต๊ะไหนที่มีความแตกต่างจากภาพทางด้านซ้ายมือ คุณครูชี้ให้นิดนึงที่โต๊ะอาหาร เด็กๆดูขนมตะโก้ค่ะ ที่วางอยู่ ขนมตะโก้เป็นชิ้นส่วนที่สมบูรณ์ แต่ว่ามีชิ้นนี้ค่ะ ที่หน้าตะโก้หายไป แสดงว่าไม่เหมือนใช่ไหมคะ ไม่เหมือนในภาพใหญ่ ภาพที่เหมือนกับภาพใหญ่ก็คือภาพนี้ค่ะ เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ ต่อไปมาดูต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะม่วงมีลูกทั้งหมดกี่ลูกนะ เด็กๆลองนับสิคะ 1 2 3 4 5 มาดูต้นมะม่วงต้นเล็กๆ2ต้นที่ข้างๆนี้ค่ะ ต้นไหนเหมือนกับต้นใหญ่คะ ต้นข้างบนหรือต้นข้างล่าง ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต้นข้างล่างนั่นเองที่มีมะม่วง5ลูก เหมือนต้นใหญ่เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากค่ะ บ้านหลากสี ระบายสีภาพโดยใช้สีจากภาพที่กำหนด โดยระบายสีในตำแหน่งที่แตกต่างกันค่ะ สีแรกนะคะที่ใช้คือสีเหลืองค่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะ หลังคาเป็นสีเหลือง แต่ในคำสั่งบอกว่าให้ระบายสีในตำแหน่งที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถใช้สีเหลืองระบายส่วนไหนของบ้านก็ได้ที่ไม่ใช่หลังคาค่ะ ต่อไปค่ะ สีแดง สีแดงในภาพตัวอย่างใช้ระบายกลมๆที่มีอยู่3ส่วนใช่ไหมคะ คราวนี้เด็กๆต้องระบายส่วนที่แตกต่างไป เด็กๆสามารถนำสีแดงไประบายส่วนอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาประตูหรือตัวบ้านนะคะ จะได้มีความแตกต่างจากจุดเดิม ต่อไปค่ะสีม่วง สีม่วงเดิมทีเคยระบายประตู เด็กๆใช้สีม่วงระบายส่วนอื่นค่ะ ที่ไม่ใช่ประตู สุดท้ายสีชมพูค่ะ เดิมทีสีชมพูใช้ระบายบ้าน คราวนี้เด็กๆให้สีชมพูไประบายในส่วนอื่นที่ไม่ใช่ตัวบ้านค่ะ เด็กๆก็จะได้บ้านที่มีความแตกต่างกันนะคะ บ้านหลากสี ส่วนหน้าข้างๆนี้นะคะ บ้านเรขาคณิต ให้เด็กๆระบายสีภาพตามที่กำหนดค่ะ ทรงเลขาคณิตรูปแรกก็คือรูปกลมค่ะ วงกลมนี้ทรงกลมนี้สีส้มค่ะ อยู่ในส่วนใดของภาพนี้บ้างคะ อันดับแรกก็คือเป็นส่วนหนึ่งของดวงอาทิตย์ค่ะ เด็กๆก็ใช้สีส้มระบายเลยนะคะ ยังมีส่วนไหนอีก อ๋อ หน้าต่างไง เป็นสีส้มค่ะ หน้าต่างมี2บาน และสีส้มอีกชิ้นหนึ่งกลมๆอยู่ตรงไหนคะ ลูกบิดนั่นเองค่ะ ลูกบิดเล็กๆนี่ค่ะ ต่อไปทรงเลขาคณิตนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อยู่ตรงไหนนะอ๋อ ประตูบ้านนั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เป็นแนวตั้งนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้ายังไม่หมดนะคะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าชิ้นเล็ก แต่ถ้าเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนี่ค่ะ เป็นตัวบ้านนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมสีเหลืองนี้นะคะ อยู่ในส่วนใดของบ้านบ้าง อยู่หลังคานั่นเองค่ะ เด็กๆก็ระบายสีเลยนะคะ และก็อยู่ในส่วนของรัศมีของดวงอาทิตย์ค่ะ เด็กๆก็ระบายสีเหลืองลงไปเลย ต่อมาค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาวมากๆ สีน้ำตาลนี้อยู่ในส่วนใดคะ ส่วนของต้นไม้นั่นเองค่ะ สุดท้ายวงรี วงรีอยู่ในส่วนของใบไม้นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ไปดูหน้าถัดไปกันค่ะ ส่วนประกอบของบ้าน ให้เด็กๆสังเกตภาพและระบายสีภาพส่วนประกอบของบ้าน ส่วนแรกค่ะที่ลูกศรชี้ก็คือหลังคา หลังคาเป็นสีส้มอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้ค่ะเด็กๆก็ระบายสีส้มเลยนี่คือหลังคาบ้าน ต่อไปส่วนนี้ค่ะ เป็นกระจกโค้งแบบนี้ อยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ตรงนี้กระจกโค้งสีฟ้าเด็กๆก็ระบายเลยค่ะ ต่อไปส่วนนี้ก็คือหน้าต่างค่ะ เด็กๆระบายสีหน้าต่างอยู่ตรงไหนนะคะ ตรงนี้นี่เอง ต่อไปค่ะส่วนนี้เรียกว่าประตู ในภาพประตูคะ ตรงนี้ค่ะระบายสีด้วยสีน้ำตาลเลยค่ะ สุดท้ายยังมีช่องว่างอันหนึ่งก็คือวงกลม วงกลมมีไหมคะอยู่ในบ้านนี้ สังเกตดีๆ ตรงนี้ไง ลูกบิดค่ะ ลูกบิดเป็นรูปวงกลม สีอะไรคะ สีส้มใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีเลยค่ะ ต่อมาค่ะ มาหน้าข้างๆนะคะ บ้านไม้บล็อก ให้เด็กๆระบายสีแบบบ้านจากไม้บล็อก แล้วนำไม้บล็อกมาต่อเติมตามแบบ เด็กๆที่มีไม้บล็อกอยู่ที่บ้านนะคะ สามารถต่อเติมไม้บล็อกตัวเอง แล้วก็สร้างชิ้นงานให้เป็นรูปบ้านนะคะ ตามแบบได้เลยค่ะ เด็กๆลองทำกันดูนะคะ แล้วก็ระบายสีไม้บล็อก 2 ชิ้นนี้ให้สวยงามนะคะ ไปดูหน้าถัดไปกันค่ะ เส้นสร้างบ้าน ให้เด็กๆใช้เส้นตรงวาดต่อเติมภาพโครงบ้าน ให้แตกต่างจากภาพด้านซ้าย และระบายสีภาพค่ะ บ้านหลังแรกค่ะ เราทำการแบ่งหลังคาก่อนนะคะ ลากเส้นตรงจากข้างหน้าไปข้างหลัง แล้วก็ส่วนของหลังคานะ เราจะทำให้ไม่เหมือนกับแบบเดิม เราจะขีดเฉียงไปแบบนี้ค่ะ และตัวบ้านเราก็จะผ่าครึ่งจากข้างบนลงข้างล่างแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่เหมือนแบบเดิมแล้ว เด็กๆก็ระบายสีในแต่ละส่วนให้สวยงามนะคะ มาดูบ้านหลังที่2ค่ะ คุณครูขอแบ่งหลังคาก่อนนะคะ เสร็จแล้วหลังคาทำยังไงจะไม่เหมือนเดิม คุณครูผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ ส่วนข้างล่าง คุณครูทำเป็นบ้าน2ชั้นดีกว่าเนาะ อย่างนี้ค่ะ ขีดเส้นจากข้างหน้าไปข้างหลัง ได้บ้านที่ไม่เหมือนบ้านหลังข้างหน้าแล้วค่ะ ต่อไปบ้านหลังที่3เหมือนเดิม ขอแบ่งส่วนหลังคาก่อน แต่หลังคาคุณครูก็จะแบ่งอีก1ครั้งค่ะ แบบนี้ และก็ตัวบ้านคุณครูก็จะขีดเฉียงแบบนี้ เท่านี้เราก็จะได้บ้านที่ไม่เหมือนแตกต่างจากทางด้านซ้ายแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ชิ้นส่วนไม้บล็อกสร้างบ้าน ให้เด็กๆสังเกตภาพและระบายสีภาพชิ้นส่วนไม้บล็อกให้สัมพันธ์กับภาพด้านบนค่ะ ด้านบนจะมีไม้บล็อกที่ต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูไม้บล็อกชิ้นแรกค่ะ ชิ้นนี้ มีในภาพข้างบนไหมคะ มองดีๆนะคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องระบายค่ะ ต่อไปชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นสามเหลี่ยมแบบนี้มีในภาพข้างบนไม้บล็อกข้างบนไหมคะ มีใช่ไหมคะ มีไม้บล็อกแบบนี้2ชิ้นเด็กๆเลือกระบายสีหนึ่งเลยค่ะ สีเดียวก่อนนะคะ ต่อไปไม้บล็อกชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เป็นลูกบาศก์แบบนี้ มีไหมคะ มี นั่นเองค่ะ สีฟ้าหรือสีม่วงค่ะ เด็กๆเลือกใช้แค่สีเดียวก่อนนะคะ ต่อไปชิ้นนี้ค่ะ ไม้บล็อกที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ มีในไม้บล็อกข้างบนไหมคะ มีค่ะ เป็นสีเขียวและสีเหลือง เด็กๆเลือกระบายสีเดียวนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ค่ะ ไม้บล็อกที่เป็นสามเหลี่ยม เมื่อกี้เด็กๆระบายสีอะไรไป แล้วก็ระบายอีกสีหนึ่งในไม้บล็อกสามเหลี่ยมนี้นะคะ ต่อไปไม้บล็อกสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ มีอีกสีหนึ่งนะคะ ไม่ใช้สีซ้ำกันนะคะ สุดท้ายไม้บล็อกที่เป็นลูกบาศก์สี่เหลี่ยมแบบนี้ ระบายสีได้เลยค่ะ ให้ชิ้นส่วนครบสีตามไม้บล็อกตัวอย่างข้างบนนะคะ ไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ บ้านหลังใดหายไปนะ ให้เด็กๆสังเกตภาพและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพบ้านที่เป็นคำตอบ มาดูบ้านหลังที่1ค่ะ คือหลังนี้ นี่คือหลังที่2นี่คือหลังที่3และนี่คือบ้านหลังที่4ค่ะ มาดูโจทย์ค่ะ ข้อที่1ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ มาดูข้อที่1บ้านหลังไหนหายไปที่มีเครื่องหมายคำถาม ก็คือบ้านหลังสีชมพูหลังที่2นั่นเองค่ะ เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2มีบ้านหลังคาสีแดง หลังคาสีเหลืองแล้วก็มีเครื่องหมายคำถามที่หายไป ที่บ้านหายไป1หลัง แล้วก็บ้านหลังสุดท้าย มาดูในช่องสี่เหลี่ยมนี้ค่ะ บ้านหลังไหนหน้าที่หายไป บ้านหลังคาสีแดงหรือสีส้มคะ สีส้มนั่นเองค่ะ บ้านหลังนี้เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ มาดูหน้าข้างๆนี้นะคะ ควรเล่นลูกบอลในสถานที่ใด ให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ ภาพลูกบอลไปหาภาพสถานที่ที่เหมาะสมในการเล่นค่ะ มาดูเลย ลูกบอลอยู่ตรงนี้ เราจะไปเล่นลูกบอลที่ห้องครัว หรือว่าที่สนามหญ้าหน้าบ้านคะ ตรงไหนดี สนามหญ้านั่นเองค่ะ เด็กๆก็ลากเส้นมาจนถึงสนามหญ้าเลยนะคะ ก็เสร็จไปแล้วค่ะ ไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ห้องนั่งเล่น ให้เด็กๆสังเกตภาพบ้าน แล้ววาดภาพปากในหน้าแสดงอารมณ์ ความรู้สึกเมื่อมองดูภาพค่ะ สภาพแวดล้อมในบ้านแบบใดที่มองดูแล้วมีความสุข ทำหน้ายิ้ม และมองดูแล้วไม่มีความสุข ทำหน้าเศร้า ทำหน้าปากคว่ำค่ะ ภาพบนค่ะ ห้องนั่งเล่น ห้องดูทีวี สะอาด พื้นนี่สะอาดเลย เด็กๆเจอแล้วเด็กๆพบแล้วมีความสุขใช่ไหมคะ เด็กๆก็ทำหน้ายิ้มค่ะ และภาพข้างล่าง น้ำเปอะเลอะเทอะ มีเศษกระดาษด้วย ห้องสกปรกแบบนี้เด็กๆมีความสุขไหมคะ ไม่มีความสุขเด็กๆก็ทำปากคว่ำทำหน้าบึ้งเลย ไม่ชอบเลย มาดูหน้าข้างๆค่ะ ห้องนอนของหนู เวลาเด็กๆนอนเสร็จแล้วนะคะ ตื่นนอนเด็กๆก็ต้องเก็บพับที่นอนตัวเองให้เรียบร้อย ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆจะได้พับที่นอนของตัวเองนะคะ ที่นอนของเรานั้นพับง่ายค่ะ เด็กๆทำได้ด้วยตัวเองแน่นอน เด็กๆพับที่นอนเรียบร้อยแบบนี้ เวลาเราเห็นแล้วเรารู้สึกชอบหรือไม่ชอบคะ ชอบใช่ไหมคะ ถ้าชอบเด็กๆก็ทำหน้ายิ้มเลยค่ะ ระบายหน้ายิ้มเลยนะคะ ต่อมามีภาพเด็กเล่นของเล่นค่ะ กระจายอยู่เต็มพื้นไปหมดเลย พอเล่นเสร็จแล้วน้องก็เดินหนีไปเลย น้องไม่เก็บของเล่นแบบนี้ เด็กๆรู้สึกชอบไหมคะ ไม่ชอบใช่ไหมคะ นิสัยไม่ดีเลย เป็นเด็กไม่ดีนะแบบนี้เล่นของเล่นแล้วเดินหนีไม่เก็บของเล่น อ่ะ ระบายหน้า หน้าบึ้งเนาะคะ หน้าไม่ชอบ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ห้องไหนดีนะ ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพเด็กไปหาภาพห้องต่างๆในบ้านให้สัมพันธ์กันค่ะ เด็กคนแรกค่ะ เด็กผู้หญิงชุดกระโปรงสีชมพูนี้จับบริเวณท้อง แสดงว่าอาจจะหิวใช่ไหมคะ ถ้าเราหิวเราจะไปที่ห้องอะไรคะ ห้องครัวค่ะ ห้องครัวอยู่ตรงไหนนะ อยู่ข้างหน้าอยู่ตรงกลางหรืออยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะลากไปเลยนะคะ เลี้ยวนิดนึง ถึงข้างหลังแล้วเรียบร้อย น้องผู้หญิงได้ไปทานอาหารในห้องครัวเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปภาพที่2เด็กผู้ชายเสื้อสีแดงกำลังหาวโฮ้ เราง่วงนอนแล้วแน่ๆเลย เราจะไปนอนที่ห้องใด ห้องนอนใช่ไหมคะ ห้องนอนอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงกลางนั่นเองค่ะ ลากง่ายมากเลย ดินสอจิ้มที่เด็กข้างบนค่ะ แล้วพาเด็กผู้ชายไปห้องนอนค่ะ เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายน้องผู้ชายเสื้อสีเขียวเนี้ยไปเล่นฟุตบอลมา เลอะเทอะเปอะเปื้อนมากเลย จะต้องรีบอาบน้ำใช่ไหมคะ เราจะไปอาบน้ำที่ห้องไหน ห้องน้ำนั่นเอง ภาพหน้าสุดเลยเด็กๆเดินมาตามทางนะคะ อย่าไปตรงทางที่ไปไม่ได้ หรือเราเรียกว่าทางตันนั่นเอง ลากลงมานิดนึงเลี้ยว ตรงไหน ถูกต้องค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูอีกหน้าหนึ่งนะคะ สิ่งใดอยู่ผิดที่ให้เด็กๆสังเกตภาพและเขียนเครื่องหมายกากบาททับภาพสิ่งของที่ไม่ควรอยู่ในห้องนั้นค่ะ ห้องแรกค่ะ เป็นห้องนอน มีเตียงนอนแบบนี้ก็คือห้องนอนใช่ไหมคะ ภาพข้างๆมีภาพหมอน ภาพหม้อ และก็ภาพโคมไฟค่ะ อะไรที่ไม่ควรจะอยู่ในห้องนอน ก็คือหม้อนั่นเองค่ะ เด็กๆก็กากบาททิ้งเลย ต่อไปภาพต่อไปค่ะ ห้องครัวค่ะ มีภาพข้างๆก็คือกระทะ ตะหลิว และก็ฝักบัวค่ะ อะไรที่ไม่ควรจะอยู่ในห้องครัว ฝักบัวนั่นเองค่ะ เด็กๆก็กากบาททิ้งเลย ต่อไปห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องดูทีวี อะไรไม่ควรจะอยู่ในห้องนั่งเล่น ห้องดูทีวี มีหม้อ มีทีวี แล้วก็มีโซฟาค่ะ คำตอบก็คือ หม้อนั่นเองค่ะ หม้อต้องอยู่ในครัวนะคะ สุดท้ายห้องน้ำค่ะ ในห้องน้ำไม่ควรมีอะไร มีภาพให้เลือกก็คือแปรงสีฟัน ยาสีฟัน และก็เครื่องปิ้งขนมปังค่ะ อะไรที่ไม่ควรจะอยู่ในห้องน้ำ ถูกต้อง เครื่องปิ้งขนมปังค่ะ เด็กๆก็กากบาทเลย เรียบร้อยหรือยังคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วเราไปหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ทำความสะอาดบ้าน ให้เด็กๆเขียนเลขในวงกลมของภาพ ให้สัมพันธ์กันกับอุปกรณ์ทำความสะอาดที่กำหนด บ้านน้องพลอยสกปรกมากเลยค่ะ เพื่อนๆช่วยกันคิดหน่อยว่า อุปกรณ์แต่ละชนิดใช้ทำความสะอาดบริเวณใดได้บ้าง อุปกรณ์ที่ 1 ก็คือไม้กวาด อุปกรณ์ที่ 2 ก็คือ ไม้กวาดหยักใย อุปกรณ์ที่ 3 ก็คือไม้ถูพื้นค่ะ มาดูในส่วนแรกค่ะ คุณครูวงไว้ตรงนี้ เป็นเศษกระดาษที่หล่นอยู่ที่พื้น เราจะใช้อุปกรณ์ใดคะ ในการกวาดออกไป คำตอบก็คือไม้กวาด ไม้กวาดเป็นเลขอะไรคะ เลข1ใช่ไหมคะ อยู่ในข้อ1เราก็เขียนเลข1ลงไปในช่องกลมๆนี้เลยค่ะ ต่อไปส่วนที่2ที่ครูวงไว้นี้ เป็นภาพน้ำหกลงพื้น เราจะใช้อุปกรณ์ใดคะในการทำความสะอาด ไม้ถูพื้นนั่นเองค่ะ ไม้ถูพื้นอยู่ในข้อเลขอะไรคะ เลข3ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลข3ค่ะ ในวงกลมนี้นะคะ มาดูข้อถัดไปค่ะ ที่ครูวงไว้ตรงนี้ อยากย่ายอยู่ก็สูง เราจะต้องใช้สิ่งใดในการทำความสะอาด คำตอบก็คือไม้กวาดหยากไย่ค่ะ ที่เป็นไม้มีด้ามยาวๆหน่อยนะคะ ไม้กวาดหยากไย่อยู่ในเลข2 เราก็เขียนเลข2ลงในช่องกลมๆนี้เลยค่ะ ต่อไปมาดูหน้าถัดไปนะคะ เด็กดี หนูเป็นเด็กดี ให้เด็กๆสังเกตภาพแล้วก็เขียนวงกลมล้อมรอบภาพให้สัมพันธ์กับภาพด้านบนค่ะ เป็นจิ๊กซอว์ค่ะ มีจิ๊กซอว์3ชิ้นอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีส่วนหนึ่งหายไปกับภาพด้านบนค่ะ คุณครูมีจุดสังเกตให้เด็กๆนะคะ วงแรกคือตรงนี้ น้องผู้หญิงกำลังกวาดด้วยอุปกรณ์ชนิดหนึ่งก็คือ ไม้กวาด ชิ้นส่วนของไม้กวาดบางส่วนไปอยู่ในจิ๊กซอว์นี้นะคะ จิ๊กซอว์ที่หายไป ส่วนตรงนี้ เป็นภาพที่น้องผู้ชายถือด้ามอะไรสักด้ามหนึ่งในการกำลังทำความสะอาด เรามาดูจิ๊กซอว์ข้างล่างค่ะ ส่วนที่หายไปควรจะเป็นชิ้นที่อยู่ข้างหน้า ตรงกลาง หรือว่าข้างหลังคะ คำตอบก็คือ ชิ้นนี้ค่ะ เด็กๆก็วงกลมเลยนะคะ เรียบร้อยไปแล้วเด็กๆทำถูกต้องไหมคะ ถ้าเด็กๆทำถูกต้องปรบมือให้ตัวเองด้วย เก่งมากค่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่ 13 หน่วยบ้านเธอบ้านฉันเหมือนกันไหม ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องหลายอย่างเกี่ยวกับบ้านเลยค่ะ เด็กๆทำกันได้หรือเปล่า แบบฝึกยากไหมนะ เรียนรู้และขยันทำแบบฝึกทุกๆวันนะคะ รับรองเด็กๆจะเป็นเด็กเก่งแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ